เดี๋ยวเสียลงไปดูหน่อยดิเขาทำอะไรกัน เขาเรียกว่าเขาบอกว่าจุดตรวจอะไรชุดเดิมป่ะ ชุดเดิมป่ะ ฮะ ดูไปดูป้ายหน่อยดิ ทั้งสองฝั่งอันนี้ถนนสายไหนนะ
โชคชัยด่านเกวียน
โชคชัยด่านเกวียนมาจากโคราช เป็นถนนโชคชัยด่านเกวียนนะคุณผู้ชมเอาใหม่นะ เมื่อกี้หลุดไป วันนี้ วันจันทร์ที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2567 เวลา 11:05 น.เอาใหม่ ถ้าตัดไปก็แสดงว่าโทรศัพท์มันร้อน น่าจะเป็นจุดกวดขันนะครับ เป็นจราจรสภ.โชคชัย เรียกไปแล้ว ว่าตามหน้างานนะพรบทางหลวงตั้งวางสิ่งของกีดขวางถนน เพื่อที่จ้องมองหาขอดูใบอนุญาตขับขี่หรือว่า จะมองหาความผิดของรถยนต์แต่ละคันเราลงมานำเสนอให้ เดี๋ยวมาสังเกตการนิดนึงนะเป็นสภ.โชคชัยด่านเกวียนนะ รถเริ่มติดแล้วครับมีรถใหญ่ทั้งนั้นเลย ตั้งสองฝั่งนะคุณผู้ชม นู่นฝั่งขาเข้าโคราชอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม โอ้อากาศร้อนมาก ต้องบอกว่านี่ตำรวจประเทศไทยนี่เป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษนะขยันสุดยอด โดนอะไรหนูโดนอะไร จะไปไหนกันเมื่อกี้
ไปแล้วถูก
น่าจะไหม
น้องเพื่อนหนู
ตำรวจเขาบอกว่าไงเมื่อกี้
บอกแค่คนขับไป
บอกว่ายังไง
เพราะว่า
บอกไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้
คนขับมีใบขับขี่ไหม
คือตอนนี้เดี๋ยวไปโทษเปรียบเทียบปรับเนาะตอนนี้คือแฟน
ไม่ เขาปรับที่นี่เหรอ
เราไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
ฮะ ปรับที่นี่เหรอ
อะไรครับ เดี๋ยวถามหัวหน้าด่านนะครับ
แล้วทำไมต้องมีปรับที่นี่ด้วยอ่ะ งง บอกไม่สวมใส่หมวกกันน็อกบอกว่าปรับที่นี่ จริงๆพรบจราจรจริงๆมันว่ากล่าวตักเตือนได้นิดๆหน่อยๆคน ชาวบ้านเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้ไปส่งเสริมให้คนทำผิดกฎหมายนะฮะจริงๆมันว่ากล่าวตักเตือนได้นะจากเบาไปหาหนัก อ้าวรถเริ่มติดแล้วฮะดูดิเห็นไหม ติดยาวแล้วครับ เห็นไหมสภ.โชคชัยฮะ โชคชัยด่านเกวียน
ใส่อะไรมาขนาดนี้
เห็นไหม รถติดแล้วครับ พวกเจ้าว่างแกว่งสิมันก็ขวางข้างเขาตัวบุญน่ะ มันใหญ่รถมันใหญ่
แบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายไหมเดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับแบบนี้นะครับ
เดี๋ยว ประชาสัมพันธ์ก็ว่าไป ว่าไป
แบบนี้นะครับแบบนี้เนี่ย
อาจ่าว่าไป
แบบนี้เนี่ยไปปรับปรุงแก้ไขนะครับถ้าใครมีรถนะครับเจ้าของผู้ประกอบการนะครับผมประชาสัมพันธ์ผ่านนี้ครับอาจจะมีผู้ประกอบการที่อยู่ใน
ก็ อย่าไม่บอกผมบอกรถบอกบอกรถ เอาได้
เพจนี้เนาะ
จริงๆเดี๋ยว
ให้เขาไปปรับปรุงแก้ไขนิดนึง
จริงๆนะ
ก็ไม่ได้ปรับได้อะไรขอประกาศตักเตือนแล้วก็ให้ไปปรับปรุงแก้ไขด้วย
จริงๆอ่ะ จ่าเวลา
มันเป็นสื่อช่องทางที่ดีมากขอบคุณมากครับพี่ครับ
เนาะ
เข้าใจอยู่
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากเลยครับ
มันล้นออกมาเยอะนะพี่
เดี๋ยวอัน
เดี๋ยวจะมีมาอีกรถมอเตอร์ไซค์พวกไม่อยู่ป้ายผมขอประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งพี่
เฮ็ดไป
เดี๋ยวมีมาเดี๋ยวมีมา
รถผู้เจ้าเฮ็ดไป
มากไปช่วยกันประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะพี่นะ
ได้ประชาสัมพันธ์เนี่ยจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะอย่างเงี้ยคุณอ่ะเดี๋ยวดิ
อันนี้ว่าก่อนจะ
เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์
ก็มาก็ไม่ได้
เดี๋ยวผมถามจ่าจริงๆจริงๆคุณต้องว่ากล่าวตักเตือนเขาตรงนี้ไอ้อย่างเงี้ยมันผิดได้นะมันใหญ่เกินนั่นน่ะ
ให้จอดแล้วครับไม่ต้องกลัวว่าแน่นอนครับ
ใช่คุณต้องเรียก
อันนี้ผมก็ประชาสัมพันธ์ผ่านไปทางเพจพี่แล้วนะพี่เนาะ
ระวังรถชนระวังรถชนระวัง
แต่ว่ามันเป็นพรบขนส่งไง
พี่เนอะ
แต่คุณก็มีหน้าที่เตือนได้ไอ้อย่างเงี้ย
ผมถ่ายรูปไปก็ได้ครับพี่
มัน ถ่ายรูปไป
เพื่อพี่อยากจะได้รางวัลนำจับพี่ไปถ่ายรูป ส่งเลยก็ได้ช่วยประชาสัมพันธ์ดีมากครับขอบคุณมาก
เคสแบบนี้มันเป็นของขนส่ง
เ
ใช่ครับพี่ไปถ่ายรูปได้เลยอยากได้รางวัลนำจับพี่ไปถ่ายรูปได้พี่
ป็นอุปกรณ์ส่วนควบเป็นของขนส่ง
ถ่ายรูปได้เด้อ
เป็นของขนส่ง
พอดีเลยพี่มาพอดีเลยเด็กแว้นผมกำลังเยอะพอดีเลยเดี๋ยวมันมาว่าผมจะให้ประชาสัมพันธ์ให้ผมนิดนึง
เป็น นั่นแหละ เนี่ยจริงๆรู้ถ้าทำดีผมพยายามให้แต่ไอ้รถมันติดคุณต้องระบาย เพราะว่ามันเป็นการกระทบสิทธิพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ไง คือเราต้องสังเกตว่ารถคันไหนที่ต้องสงสัยขับสายไปสายมาไอ้นั่นน่ะ
อันนั้นเป็นหน้าที่แล้วครับท่านดูอยู่แล้ว
ใช่ไม่ใช่ว่าจะให้โบกทุกคันให้รถมันติดมัน
ไม่โบกทุกคันครับพี่ไม่โบกทุกคันครับ
เข้าใจ คือมันต้องใช้ดุลพินิจหน่อยแต่ถ้ารถมันติดมันต้องรีบระบายนะเห็นไหม เป็นสภ.โชคชัยนะครับ เราลงมานำเสนอให้สิ่งไหนที่เจ้าที่ตำรวจทำดีเราก็อยู่ในไลฟ์สดนี่แหละนะ ก็ยังไงให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะตำรวจดีๆก็มีเยอะนะ ตำรวจที่ไม่ดีก็มีทำให้ตำรวจเขาดีเขาเสียนะเราต้องแยกแยะนะครับเราต้องแยก ตำรวจดีกับตำรวจไม่ดีออกจากกันนะเพื่อที่ พี่น้องประชาชนผ่านมาพบเห็นตำรวจจะได้อุ่นใจไงฮะ ต้องแยกแยะนะครับพี่น้องอย่าไปเหมารวมนะครับตำรวจมีทั้งดีและไม่ดี แต่ที่เห็นไม่ดีที่ว่า ตำรวจที่ว่าพูดจาไม่ดีนะปากเสีย <laughs> ปากสะทุนก็คือนายพลผู้ยิ่งใหญ่นะ มากด้วยบารมีเห็นไหม เนี่ยผมลงมานำเสนอให้เนี่ยพวกเราเป็นในนามภาคประชาชน มีสิทธิ์ที่ตรวจสอบการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าที่ตำรวจ การบังคับใช้กฎหมายของหน่วยงานรัฐนะ ตาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะ ชอบถามกันจังว่าคุณเอาอำนาจอะไรอะนะ เนี่ยถ้าพวกคุณทำดีอย่าไปกลัวไอ้เนี่ยตั้งสองฝั่งเห็นไหม ทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออก เห็นมี FC เขาก็แจ้งมาทุกวันทุกวัน ตั้งกันทุกวันทุกวันเนี่ยมันมีเหตุจำเป็นอะไรนะ หรือว่ามีคำสั่งจากผู้บังคับการให้สั่งทำยอดจับปรับหรือไม่ อันนี้ฝากถาม เพราะว่าทุกวันนี้ด่านมันเยอะนะ คือเราไม่ได้บอกว่าไม่ให้ตั้งด่านนะตั้งมันก็ต้องมีเหตุซะก่อนจำเป็นเท่านั้นมีเหตุจำเป็นเท่านั้นนะมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนหรือว่า เหตุฉุกเฉินหรือว่าเหตุประสานงานสกัดจับ แต่นี่พวกท่านเล่นบางเขตยางพื้นที่ตั้งทุกวันทุกวันนะเพื่ออะไรเพราะอะไร มันมีคำตอบอยู่ในตัวมันอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องการ ตั้งตรวจฉี่นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย ตรวจหาผู้เสพผู้ป่วยเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย ที่บำบัดมันไม่เพียงพอนะ แทนที่พวกคุณจะไปปราบที่ต้นตอต้นขั้ว ให้มันสิ้นซากไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพตรงเสพติดนะ จริงๆตำรวจคำว่าตำรวจจราจรเนี่ยมันต้องอำนวยความสะดวกการจราจร ให้ลื่นไหลนะไม่ใช่ให้นำสิ่งของออกมาตั้งวางกีดขวางถนน โดยที่ไม่มีเหตุอันเป็นถนนด่านเกวียนโชคชัย โคราช ที่มุ่งหน้าอำเภอโชคชัย เอาสองฝั่งนะฮะเป็นจราจร นี่เห็นไหม อยู่ๆมาก็เรียกเขาหยุดจอดเนี่ย เมื่อสักครู่เป็นรถบรรทุกที่มียางกันฝุ่น หนาๆใหญ่ๆไอ้อย่างนั้นน่ะมันต้องเตือนหรือว่าต้องให้ปรับปรุงแก้ไขมันใหญ่เกินนะ มันเกินมันเลยล้อมาเยอะนะ สิ่งไหนที่มันผิดกฎหมายคุณก็ดำเนินการตามตัวบทกฎหมายไปนะ ถ้าพวกคุณทำดีไม่ต้องห่วงแล้วครับ ทำดีมันก็อยู่ในไลฟ์สดนี่แหละพี่น้องประชาชนเขาจะเป็นผู้ตัดสินเอง ทำถูกหรือผิดนะ อากาศร้อนมากครับผู้ชมวันนี้ อุณหภูมิตอนนี้ก็เกือบ40 องศา ทิศทางที่จะมุ่งหน้าไปทาง อำเภอโชคชัยเห็นไหม มีตั้งโต๊ะข้างถนนด้วยนะฝั่งทางด้านนู้น พอดีจะไปส่งของครับผ่านมาพบเห็นพอดี ก็เลยลงนำเสนอสังเกตการนิดนึงนี่ฮะ ดูยุทธวิธีในการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าที่ตำรวจไทย ตั้งวางสิ่งของตั้งวางกลวยเพื่อที่จะให้รถชะลอรถหยุดเพื่อ ดูความผิดของรถแต่ละคันหรือว่าขอดูใบอนุญาตขับขี่ซึ่ง มันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้านะ จะบอกว่าเป็นคำสั่งของผู้บังคับการก็ต้องถามย้อนกลับไปว่า คำสั่งของผู้บังคับการ ทำไมถึงมีคำสั่งให้ตั้ง มีแบบแผนอย่างไร มีใบหนังสือขออนุญาตการตั้งด่านตั้งจุดตรวจ ทุกวันหรือไม่หรือว่า1 ปีมี365 วันอนุญาตให้ตั้งทุกวันทุกวันได้เลยมันใช่หรือไม่ อะไรมันจะขยันขนาดนั้น อาชญากรอาชญากรรมยาบ้าสิ่งผิดกฎหมายธุรกิจสีเทาเต็มบ้านเต็มเมือง ทำไมพวกคุณไม่ไปกวาดล้างทำไมพวกคุณไม่ปราบปรามให้มันสิ้นซาก เอากำลังเจ้าที่ส่วนนี้ ไม่จำเป็นต้องออกมายืนอยู่บนท้องถนนนะไปอยู่ประจำจุด ตามป้อมจุดตรวจต่างๆที่คุณสร้างไว้ที่มีงบประมาณมีเงินภาษีพี่น้องประชาชนสร้างให้ไว้ เอาไปอยู่ประจำจุด ประจำป้อมต่างๆรอรับแจ้งเหตุรอรับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชน ไอ้อย่างนั้นพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์มากกว่านะ ดีกว่าพวกคุณออกมายืนอยู่บนท้องถนนแบบนี้ ซุ่มเสี่ยงนะครับอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุเห็นไหม ยกตัวอย่างอย่าง ตำรวจทางหลวงที่เกิดอุบัติเหตุนะซึ่งโบกรถ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดนรถชนเสียชีวิต ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนะนี่นะฮะ แล้วคนที่ได้รับอุบัติเหตุก็ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาไม่ใช่คนสั่งผู้ปฏิบัติ มันสุ่มเสี่ยงนะครับเนี่ย เดี๋ยวฝ่ายกฎหมายดูด้วยนะครับถ้าเข้ากฎหมายข้อไหนก็ว่ากันไป เราเป็นผู้ลงนำเสนอลงมาท้วงติง ติชมสิ่งไหนที่ไม่ถูกไม่ต้องสิ่งไหนที่เจ้าที่ตำรวจปล่อยปละละเลย ถ้าคุณบอกว่าเป็นคำสั่งและระเบียบถ้าหากว่าพวกคุณไม่ปฏิบัติตามระเบียบคำสั่งอย่างเคร่งครัด ถ้าพวกเราผ่านมาพบเห็นก็ต้อง นำเสนอรวบรวมข้อมูล หลักฐานแล้วก็ต้องร้องเรียนนะ อาจจะร้องไปที่เจเลหรือว่าถ้าตรงไหนมันเข้าข้อตัวบทกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายนะ เพราะว่าการบังคับใช้กฎหมาย มันมีขอบเขตอำนาจมันมีขอบเขตถ้าหากว่าพวกคุณทำเกินเลยอำนาจหน้าที่ มันก็ผิดกฎหมายเหมือนกันนะ แต่เวลาพี่น้องประชาชนเขาร้องไปเขาแจ้งความดำเนินคดีของเจ้าที่ตำรวจไป มันช้านะครับนะ เหมือนกับการเป็นสองมาตรฐานนะมันคล้ายๆว่า สองมาตรฐานมันช้าเหลือเกิน แต่เวลาพวกท่านกล่าวหาพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องเดี๋ยวนั้นต้องตัวนี้ตอนนี้ นะมีการตั้งโต๊ะข้างถนนเห็นไหม ร่มสีเขียวหน่อย เดี๋ยวจะดูว่ามีการปักตรงนี้หรือเปล่า เนี่ย มีปรับข้างทางไหมเสีย มีไหม ออกไปสั่งหรือว่าปรับข้างทางเลย เดี๋ยวถามผู้ที่ประชาชนหน่อย ต้องถามพี่น้องประชาชนหน่อย ถามว่าไง ไอ้คนเดิมป่ะคนเดิมป่ะไม่ใช่ คนละคนนี่ฮะคุณผู้ชมดูดิ มันมีแต่รถใหญ่ทั้งนั้นนะ มันมีเหตุจำเป็นอะไรอ่ะ อันนั้นให้เขาดูไปเลยไม่เป็นไร ผิดก็ว่ากันไปผิดไม่ต้องเรียกผมไปดูนะ ถ้าพวกท่านว่าพวกท่านทำถูกก็ทำไป ภาพมันก็จะออกสู่สายตาพี่น้องประชาชนนี่เป็นผู้รับชมที่อยู่ทางบ้านท่านพี่น้องประชาชนเขาจะเป็นผู้ตัดสิน อันไหนถูกอันไหนผิดทุกวันนี้โลกมันไปไกลแล้ว พี่น้องประชาชนรู้จักแยกแยะ ไม่ใช่ว่าจะด่าเอามันถ้าตำรวจทำดีเราก็ต้องชมถ้าตำรวจทำไม่ดี มันก็ต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องธรรมดาตามสิทธิ์ตามกรอบของตัวบทกฎหมาย และต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ของคนใดคนหนึ่งฮะเราว่ากันไปตาม ตัวบทกฎหมายตามระเบียบคำสั่ง เรา วิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เราเห็นอยู่ในกรอบของกฎหมาย ไม่ได้ไปกล่าวหาไม่ได้ไป ใส่ร้ายเจ้าที่ทำให้เกิดความเสียหาย เรามาในนามภาคประชาชนเป็นผู้ลงนำเสนอ นี่เห็นไหม เราก็จะมองเห็นไหมรถใหญ่ๆเข้ามานะคุณก็ไม่เรียกรถเขาหยุดจอดเนี่ย โดยที่ยังไม่มีความผิดเนี่ย มันก็ต้องถามกันแล้วว่ามันถูกต้อง แล้วหรือยัง ถูกต้องแล้วใช่ไหม สมควรไหมอุปกรณ์ร้อนอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวโยนลงน้ำดีไหมเนี่ย แต่ถ้าโทรศัพท์ผมตัดนี่ก็แสดงว่ามันร้อนนะฮะเพราะว่าอากาศมันร้อนอุณหภูมิมันร้อน พอไลฟ์เป็นนานๆสักพักแล้วมันจะตัดไปของมันเองเลยนะ เดี๋ยวถ้าอุปกรณ์โทรศัพท์ผมตัดก็ไป ติดตามรับชมต่อของ คุณอภิเชษฐ์สาน้อยวันนี้มากับเสี่ยอภิเชษฐ์นะ รู้ครับมีโต๊ะอยู่ด้านฝั่งทางนั้นนู้นไหนนะ เอาโต๊ะมาตั้งด้วยนะ คำว่าปรับเป็นพินัยนะมันต้องมีเอกสารแนบด้วย จะให้พี่น้องประชาชนไปเสียตรงไหนก็ได้แล้วก็แนะนำเขาเข้าพบพนักงานสอบสวนหรือสารวัตรจราจรหัวหน้าสถานี จะปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้นะ เศรษฐกิจแบบนี้ปัจจุบันนี้พวกท่านก็ต้องดูด้วยว่าการทำมาหากินของพี่น้อง